ขึ้นตำแหน่ง แตง แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมรสโตหวานหวานโอ้ยมันให้ร้องเพลงอะไรไม่รู้แตงโมแตงโมจะให้แม่ขายแตงโมวันนี้แม่ไม่ได้ขายแตงโมนะแม่อยากร้องเพลงจินตลาเขาเท่านั้นเองแตงโมแตงโมแตงโมไม่ใช่นี่ว่ามาเรื่องปลาแม่ดีกว่าแม่เห็นสีปลาของแม่มันเหมือนแตงโมแม่ก็เลยร้องเพลงแตงโมแตงโมแตงโมอะไรเนี่ยเอางี้วันนี้แม่ปวดขามากเลยระยะนี้ขอนั่งแบบนี้ได้ไหมเนี่ยปลาทับทิมของแม่แม่จะทำเมนูอะไรง่ายมากเลยวันนี้ไอ้เรื่องปลาเนี่ยมันไม่ยากอยู่แล้วแต่เรื่องเจียวกระเทียมเดี๋ยวยากกว่าเพราะเรื่องปลาทอดแม่เคยสอนหนูไปแล้วใช่ไหมว่าบ้างปลายังไงทอดปลายังไงหลายเมนูมากเลยเลือกปลาให้สดหนูก็ดูเอาแล้วกันเกล็ดเกล็ดมันแน่นๆอย่างเงี้ยมันไม่ถลอกเห็นไหมเนี่ย
Okay.
ปลาทับทิมเนี่ยมันน่ารักอย่างเนาะเกล็ดมันเอาออกง่ายมากเลยแม่นั่งเรียบร้อยไม่ได้แล้วนี่ปลาแม่สดปิ้งเลยนี่ดูดูสีเหมือนแตงโมหรือเปล่าล่ะแตงโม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 รสโตโตหวานหวานนี่แม่เป็นแม่ค้าแตงโมเก่าแม่รู้สีมันเหมือนแตงโมนี่เดี๋ยวแม่ก็ทำปลาให้หนูดูแต่ที่สำคัญวันนี้แม่จะทำปลาทับทิมทอดกระเทียมกระเทียมของแม่จะทอดยังไงให้มันมีรสชาติทอดยังไงให้เหลืองสวยงามเดี๋ยวแม่มีวิธีก่อนอื่นเรามาขอดปลากันก่อนดีกว่า แต่ถ้าหนูกลัวหนูก็ใช้ช้อนนะลูกเพราะมีดมันขอดยากนะระวังมันโดนมือหนูก็ใช้ช้อนเอา หนูใช้ช้อนนะลูกแต่แม่นะขอดบ่อยแล้วแม่ใช้มีดได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วหนูก็ผ่า เดี๋ยวแม่ไปล้างในเตาเอ้ยโอ้ยโอ้ยปลายังไม่ตายเดี๋ยวแม่ไปล้างในนู้นดีกว่า ล้างปลาเรียบร้อยแล้วเอาเหงือกออกเรียบร้อยหมดแล้วต้องเอาเหงือกออกด้วยนะลูกถ้าไม่เอาเหงือกออกมันจะกรอบยากน้ำในเหงือกมันออกมันก็ทำให้หัวแฉะใช่ไหมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาบ้างบ้างนะแม่จะบ้างให้หนูดูนะ
Okay.
เนื้อเยอะอย่างนี้ทอดให้กรอบยากจะทำยังไงโอ้โหเนื้อโคตรเยอะเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วหางก็เอาไว้อย่างนี้ครีบก็เอาไว้อย่างนี้นะหนูทาเกลือนิดนึง โรยเกลือลูบเกลือเนี่ยนิดนิดนึง นิดนิดเดียวนะลูกนะนี่อ่าเห็นไหมแตงโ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 มลูกโตโตหวานหวานนี่ลูบมันไปอย่างนี้อืม เรียบร้อยแล้วยากตรงไหนวิธีทำปลาไม่ยากเลยแม่เคยทำให้หนูดูแล้วเหงือกเหงือกแม่แม่ล้างด้วยเกลือสะอาดสะอ้านพระเอกของเรื่องคือปลาแม่ทำปลาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วบอกวิธีการทำบอกวิธีการบ้างให้หนูเรียบร้อยแล้วอันนี้มาเรื่องของกระเทียมอันนี้สำคัญจะโขลกกระเทียมยังไงถึงจะเจียวออกมาแล้วมันจะสวยงามสีมันจะเสมอกันแล้วมันจะสุกเสมอกันหนูจะต้องทำกระเทียมให้มันแหลกเสมอกันแล้วใช้กระเทียมไทยไม่สวยเหมือนกระเทียมจีนบอกเลยกระเทียมไทยเปลือกมันจะเยอะมันจะเยอะใช่ไหมกระเทียมจีนอะเวลานั้นเราเอาแต่เนื้อเนื้อมันเยอะมันขาวกว่าไงแต่ถ้าความหอมกระเทียมไทยมันหอมกว่าหนูเลือกเอาละกันหนูจะเอาอะไรนะแต่วันนี้แม่จะบอกว่าเจียวกระเทียมยังไงให้มีรสชาติให้เหลืองให้สวยให้กรอบกับเมนูปลาทอดกระเทียมของแม่หนูจะใช้ปลาอะไรก็ได้หนูพอใช้กระพงก็ได้หนูพอใจจะปลานิลก็ได้ปลาอะไรก็ได้ปลาไปนู่นก็ได้ลูกอยากทำแล้วก็ปลามันไปนู่นเลยเสร็จเรื่องกระเทียมไปเรียบร้อยแล้วมาดูวัตถุดิบอย่างอื่นแม่มีน้ำตาลด้วยนิดนึงมีเกลือมีน้ำมันพืชแค่นี้เองเมนูทอดกระเทียมของแม่ก็จะเป็นปลาทอดกระเทียมและง่ายมากเพียงแค่รู้วิธีทำว่ากระเทียมยังไงให้กรอบทำปลายังไงให้ทอดสุกเสมอกันไปดูวิธีการเจียวกระเทียมก่อนแล้ว ทอดปลาก่อนดีกว่าเราไปดูวิธีการทอดปลาก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการเจียวกระเทียมของแม่ไปดูเลยจ้า
Okay.
ก็ใส่เลยจ้าน้ำมันอย่าร้อนจัดมากนะเอาร้อนพอดีพอดีถ้าร้อนจัดเกินไปไหม้ก่อนสุกแต่ถ้าไม่ร้อนก็ไม่ได้อมน้ำมัน ปลาทับทิมพ่นน้ำจ้าบูดูตรงหัวปลาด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 าไม่ใช่อะไรหรอกมันยังมีน้ำอยู่หนูอยากรู้ว่ามันไงหนูรีดน้ำมันออกช่วยมันอย่างนี้นะลูก หนูทอดปลาหนูจะรู้ว่าพลิกได้กลับได้เมื่อไหร่หนูต้องดูนี่นะถ้ามันหมุนได้แล้วเนี่ยคือกลับได้แต่ถ้าเราแงะแงะแงะมันยังกลับไม่ได้ยังหมุนไม่ได้น่ะมันยังติดกระทะอยู่อ่ะเดี๋ยวเพิ่งไปกลับมันนะเดี๋ยวเพิ่งไปยุ่งกับมันนะ
Okay.
เดี๋ยวมันก็ติดกระทะ แตงโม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 รสโตโตหวานหวาน หนูกดมันนะลูกเนี่ยถ้ามันขึ้นปุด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 อย่างเงี้ยหมายความว่ายังมีความเป็นน้ำอยู่ยังกรอบได้ไม่เต็มที่ โอเคจ้า อะไรนะเสร็จเรียบร้อยแล้วกับการทอดปลาสวยงามอย่างนี้ของแม่หนูก็สามารถทอดได้นะขั้นตอนต่อไปคือการเจียวกระเทียมจะเจียวกระเทียมยังไงให้เหลืองสวยเสมอกันกรอบเสมอกันแถมยังมีรสชาติอีกเวลาไปกิน กับปลาที่แม่ทอดกรอบๆมีรสเค็มนิดๆของเกลือแล้วมาบวกกับกระเทียมที่มีรสชาติของแม่มันจะอร่อยขนาดไหนหนูดูเอาแล้วกัน ซอยค่อยแน่นี่เอาแค่นี้นะใส่ใส่กระเทียมลงไปเลยจ้าอย่าใส่กระเทียมตอนน้ำมันร้อนจัดนะลูก ไฟกลางนะผัดไปเรื่อยๆกระเทียมเยอะไปก็ไม่ได้น้ำมันเยอะไปก็ไม่ได้เอาให้มันพอดีให้มันมีช่องว่าง ระหว่างน้ำมันเนี่ย การที่จะเจียวกระเทียมให้ได้ดีแล้วก็สวยหนูต้องหมั่นใส่ใจโดยการยืนคนมันตลอดเวลาอย่างนี้อย่าทิ้งมันไปไหนนะเดี๋ยวขอบขอบมันดำ หนูดูกระเทียมนะลูกให้สีประมาณนี้พอนะจากนั้นหนูใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยลูกนี่ใส่น้ำตาลทรายไปคุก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 รีบคนปิดเอาขึ้นได้เลยนะเอาสีนี้นะยังไม่ต้องเหลืองไปฝั่งนี้นะถ้าเหลืองไปฝั่งนี้เนี่ย มันจะไหม้แล้วลูก แค่นี้เลย เฮ็ดนาเด้อบ่ได้เฮ็ดนมบ่ต้องมาจมบ่นมข่อยบ่มีโอ้ยบ่ต้องลองแล้วเห็นก็ฮิตก็ฮิตมั่งกินดีกว่าโอ้ยเห็นปลาแล้วน่ากินไปเห็นนมอีกกระเทียมแม่เหลืองทองเลยแม่เป็นคนที่ชอบกินปลาทอดกระเทียมมากไม่เชื่อไปสืบได้เลยไปไหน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 แม่ก็จะกินแต่ปลาทอดกระเทียม น่ากินมากเลยมาเป็นช่ออย่างนี้เลยนะหนูนี่ นี่หนูเห็นหรือยังทั้งเนื้อปลาทั้งกระเทียมอืมนี่แม่ขอกินกระเทียมโชว์หน่อยแม่มั่นใจเลย อืมกรอบแล้วมันมีรสหวานด้วย ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ ผักอืมนี่นะดูนะ เรียบร้อยแล้วโอ้โหสุดยอดจริงๆโดยเฉพาะกระเทียมแล้วปลามันสดนะได้ความสดของปลาแม่ทาเกลือนะมันจะมีเค็มๆหวานๆแล้วก็ละมุนด้วยเนื้อปลาที่สดมากกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมันจี๊ดจ๊าดดีจังเลยอร่อยมากเลยจริงๆลูกแม่อยากบอกเลยว่าให้หนูไปทำตามอย่างนี้เลยนะจะทำขายหรือจะทำกินหรือจะทำเอาใจใครก็แล้วแต่หนูจะต้องได้คะแนนเต็มแน่เลยอร่อยมากแม่ได้เคล็ดลับดีๆได้เทคนิคดีๆจากแม่ไปแล้วให้กำลังใจแม่นะแม่บอกทุกครั้งเลยอันนี้สำคัญมากเลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งกด subscribe ให้แม่ด้วยนะช่องกับข้าวกับตาจ้าอย่าลืมนะแชร์แม่เยอะๆคนอื่นเขาจะได้รู้จักแม่ทุกวันนี้ไปไหนนะโอ้โหถ่ายรูปทั้งวันเลยคัดไม่คัดไม่รู้ล่ะแม่จะกินต่อแล้วแตงโมแตงโมแตงโม แตงโมรสโตโตหวานหวานนี่นี่นี่แม่ขออวดอีกอย่างหนึ่งตรงเนี้ยตรงคีบมันอะที่แม่ต้องเอาคีบไว้เนี่ยตรงเนี้ยอร่อยมาก